วันนี้เรามาบ้านครูบุญชูอีกหนึ่งวันนะคะ เอาขนม
อันนั้นกระเป๋าไปตลาด
ตอนนี้น้องเจน่าก็กำลังจะเหมาร้าน
คิดเกินไปบ้างก็ได้นะไม่ต้องเกรงใจใคร คิดเกินไปบ้างก็ได้
กำลังจะเหมา
นี่มากับเต้าแก่เนี้ยเนี่ย
อ่า
สาธุ
มา
ต้องรีบรับต้องรีบรับต้องรีบรับ
เศรษฐีเงินล้าน
ปีหน้าเราไม่เอาเงินแสนเราไปเอาเงินล้าน
ใช่ เราต้องจับเงินล้านแล้ว
ขอขอสักเปอร์เซ็นต์นะ
พี่แขกดูมือสิ
เดี๋ยวไม่เอา
พี่แขกดูมือสิ มือมือเงินล้าน
หัตตาเศรษฐี
มือเงินล้านนี่
ใครสนใจสักสองหมื่นนะคะ
โอ้
แนะนำให้เลยค่ะ อันนี้อันดับหนึ่งของประเทศไทย
อ่า
รีวิวให้ด้วย
อ่า
อันนี้ของคุณอานะคะ
จ้า
สี่ร้อย
อืม มีไม้จิ้มฟัน
ตาห้า
อ่าพี่โต สมทบทุนอาหารกลางวัน ไม่ต้องห่วงเขาตอนเย็นน่ะ
ตอนเย็นเดี๋ยวตอนเย็นไม่มีอะไรกิน
ใช่ ไม่ต้องห่วง
น้องทำมือเหรอคะเนี่ย นะคะน้องทำมือใช่ไหมค่ะอันนี้ถ้าด้วยมือแต่ด้านบนนะคะ
อ่าเดี๋ยวถือให้
อันนี้น้องๆ น้องๆช่วยกันทำเนาะ เก่งมากเลยเฮ้ย
นี่มามามากันในทุนใหญ่ต้องเอาใจหน่อย
ให้เขาใส่นี่ไว้ให้มันพองๆ ไปไหนคะตัวนึงนะคะลูก เกินก็ได้ไม่เป็นไร เพราะว่าเอาไปแล้วไม่ได้ใช้ไง
อันนี้บรรยากาศ ภายในอาคารพระบารมีปกเกล้านะคะ มูลนิธิบ้านครูบุญชูค่ะ อ่า ตรงนี้จะเป็นซุ้ม
อ่าหมดแล้วจะทำทันเนี่ย
อ่า อบ สมุนไพรนะคะ มีข่าตะไคร้กระชายขิง ใครที่เข้ามาแล้วอยากจะเข้าไปใน ตู้อบก็ได้
ไม่ทันเลยนะ ไม่ทันพูด
เออ อันนี้ อันนี้ อันนี้สวยสดใส นะ พี่แขกหนึ่ง นี่ค่ะ ท่านใดมีจิตศรัทธาเชิญ ร่วมบริจาคทำบุญได้นะคะ อันนี้เราเอากล่องขนม ทั้งหมดเลยนะคะ น้องเจน่า นำขนมนำเข้าจากต่างประเทศนะคะ มาบริจาค เด็กที่นี่ส่วนใหญ่จะเป็นเด็กออทิสติก เด็กพิเศษค่ะ ก็จะมีเด็ก เด็กปกติเข้ามาแจมบ้าง
ตุ๊กตาไม่
ห้าเส้นร้อยได้ไหม
เอามาเดี๋ยวเอามาหา ได้ค่ะลงตัวเลย
เอาไม่ขาดทุนเหรอ
ลงตัว
อะไรเนี่ย
อันนี้ลูกปัดลูกปัดใส่แมสน่ารักอ่ะ
อ๋อ
ทองแมว
เอามาพี่กันตา
สวยสวยเอาเอา
เดี๋ยวขึ้นเลยยี่สิบ
ซื้อให้คนละเส้น
เอา
บอกห้าเส้นร้อยไม่ขายไม่ได้ขาดทุน
ปล่อยปล่อยลูก
เอาตุ๊กตาที่เป็นตัวคริสต์มาสมาตัวหนึ่งค่ะ
โอ้ย
สีแดง สีแดงตัวแรก เอาไว้ให้หมา
ว่าแล้ว
คล้องแมสคล้องแมส
อันนี้ดีกว่า
ไม่ได้ห่วงตัวเองห่วงหมา
เออเอามาชอบ
นี่
พี่กันตา
ตุ้มใหญ่ตุ้มใหญ่
พี่กันตาว่าไหนสวยสองอันเนี้ย
ตอนแรก
อ่ะสีแดงสีแดงตัวแรก
นะ
อันไหนสวย
ข้างบนข้างบนข้างบน
สีแดงใช่
อ่าก็สวยสองอันเนี่ย แต่นี่มันจะเด่นตุ้มตุ้ม
สามร้อยไป
ตัว ตัวยี่ตัวยี่สิบอ่ะ
สามร้อยไป
แต่ที่มันจะหนักไหม
ก็ไม่จ่าย
ขายตัวไหน
ไม่รู้โอ้ไม่รู้ราคาไม่มีคนซื้อ
ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ถ้าถูกไปก็ห้าร้อยก็ได้นะ